สวัสดีครับ พบกับน้า จ๊อดในเกม SAMKOK MOE อีกแล้วนะครับ คือวันนี้ผมจะมาบอกเรื่องฝึกไม่สิ้นสุด หลายคนมักจะติดด่านเดียวกับผมแหละ ด่านที่ 84 เล่าบ๊วย 4 ด่านที่ต้องใช้ตัวแท้งนะครับ ผมเพิ่งผ่านเมื่อกี้ ผมจะบอกว่าผมใช้ตัวไหนบ้าง ผมใช้เตียวหุย ผมใช้ม้าหยุนลู่ ผมใช้ซุนเกี้ยน ผมใช้แฮหัวตุ้นนะครับ แล้วผมก็ใช้ ตั้งโต๊ะแล้วก็อุยกายนะครับ ผมเน้นไปที่เตียวหุยนะครับ เมื่อกี้ผมอัด damage ให้เตียวหุยตัวเดียวเลยเนี่ยประมาณ 76,000 damage ประมาณ 76,000ผมขัด damage ให้มันนะ ต้องขัด damage ให้มันด้วยนะ ต้องยอมเอาหินขัดไปใช้นะ แล้วก็ส่วน rune เนี่ย ใส่อะไรก็ได้เราก็เอา rune จากตัวหลักเราเนี่ยแหละ ผมก็เอาจากพวกลิปโป้ซุนเซ็กซุนฮกไต้เกี้ยวเตี่ยวเกี้ยวอุยซีอะไรเงี้ยเอามาใส่ให้มัน พอใส่แล้วเราก็ไปลุยเลย เราเอาจาก6ตัว เราก็แค่เปลี่ยน rune จาก6ตัวหลัก มาใส่6ตัวแท้งที่เราจะเอาลงนะครับ ง่ายๆ เพราะ rune ที่เราใช้ตัวหลัก เราก็ใช้ rune ที่มันเก่งอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เราก็เอามาลงเลยผมก็ไม่ได้อัพเตียวหุยอะไรเก่งสีม่วงบวก1มาอยู่นู่นสีม่วงบวก1แฮวต้นสีม่วงบวก1อุยกายมันยังเขียวอยู่เลย ตั้งโต๊ะสีฟ้า มีอาวุธ2ตัวคือตั้งโต๊ะนะอาวุธบวก1แล้วก็เตียวหุยอาวุธบวก1ที่เหลือไม่มีอะไรเลยซุนเกียนก็ไม่มีอาวุธนะครับ แต่ผมอัพไว้เผื่อ รอกิจอาวุธมาอะไรเงี้ย ประมาณนี้นะครับ สำหรับด่านนี้ด่านแท้งแล้วก็ เนี่ยพอเราใช้ ตัวเนี้ยเราก็ใช้แต่ตัวเดิมๆอะครับนะครับ แล้วเราก็ขัดมันไปบ้าง แล้วก็อย่างตัวหลักผมเนี่ย ผมก็มีเนี่ย จริงๆก็ไม่ต้องไปหาตัว damage อะไรมาอัพเลยเรา ถึงมันจะเป็นบุญเป็นตัว heal เนี่ยเราอัด damage ให้มันยังไงมันก็ตีแรง เนี่ยอิสระผมลิปโป้เนี่ยยังไงก็ผ่านยาวๆอยู่แล้วซุนเซ็กเนี่ยยังไงผมงอกกผมผ่านยาวๆอยู่แล้ว งอกกเนี่ยผมมีตั้ง3ตัวเสี่ยวเกี้ยวใต้เกี้ยวซุนเซ็กเนี่ยโอเควุย เนี่ยผมก็ใช้ซุนฮก จก ผมก็ กำลังทำจูลงนะจกเนี่ยอาจจะผ่านยากแต่ ผมก็ทำเตียวหุยมาแล้วใช่ไหมล่ะผมก็ใช้เตียวหุยเป็นจกไปเลยเตียวหุยอุยซีเนี่ย ส่วนวุยก็เน้นเป็นซุนฮก แฮหัวตุ้นอะไรเงี้ย แล้วก็เอียนสีนะครับ เอียนสีจริงๆมันแรงมากนะ มันก็น่าจะผ่านได้ แล้วก็จูลงจริงๆผมก็ทำไว้แล้วก็แค่เปลี่ยน rune เปลี่ยน rune ให้มันก็จบแล้วนะ จริงๆไอ้พวกนี้ไม่ต้องทำเยอะเราเปลี่ยน rune ปุ๊บเราเอาไปลงได้เลยสบายๆเลย อัพขั้นให้มันหน่อยก็ได้ แต่ผมยังไม่อัพตอนนี้นะ จก เราก็ใช้ฮองตงผมก็มีฮองตงก็พอมี damage หน่อย น่าจะไม่ได้ใส่ rune ไว้มั้ง อ๋อใส่ไว้ ใน damage 10,000 20,000จูล่ง damage 20,000แต่ฮองตงไม่มีอาวุธนะ เห็นไหมเนี่ยคุณฮก damage 60,000กว่าเลยเนี่ย ถึงมันจะเป็นบุญแต่มันก็ตีแรงนะเนี่ยไม่ได้ใส่ rune ด้วย60,000กว่าใส่ rune ไปนี่ damage เป็นแสนนะผมบอกให้ ประมาณนี้นะครับ ต่อไปใช้ตัวอะไรด่านนี้ ก็คือโห โมโต3ตัวเลยเหรอ ให้ใช้ตัวอะไรวะประเภทบุญ ประเภทบุญแล้วมึง ไอ้บ้าเจอยิว3ตัวเลยเหรอโอ้โห อย่างนี้เราก็เน้นใส่ ผมว่าผมจะใส่ rune ลดโกรธ ผมจะเปลี่ยน rune ลดโกรธมาเลย3ตัว rune ต้นไม้3ตัวตัดฮิวไปเลย3ตัว แล้วจิ้มตีแล้วเราก็จิ้มตีทีละตัวนะแต่ผมว่ายังไงก็คงสบายแหละเพราะผมเนี่ย ผมก็มี ตัวลดโกรธตัวตัด skill มันให้กุยแกตัด skill เอียนสีลดโกรธ แต่อย่างเซิร์ฟใหม่ๆเนี่ยผมว่าน่าจะผ่านง่ายเพราะด่านพวกนี้มันจะมีส่วนมากจะเป็น3ตัวใช่ไหมแล้วเราจะมีงอกกไทยนะครับผมว่ามันต้องใช้งอกกไทยอ่ะคืองอกกไทยมันจับปุ๊บลดโกรธเอ็นสีลดโกรธผมว่า แล้วก็มีจิวยี่ด้วยโอ้โหลดโกรธสบายมันไม่ต้องตีอยู่แล้วนะ แต่ ID นี้ผมไม่มีนะเพราะผมขายไปแล้วแล้วเจ้าของเขาให้ผมเล่นให้นะ ครับผมเนี่ยตัวแท้งก็ประมาณนี้นะผมก็เพิ่งผ่านเมื่อกี้แหละ ด่านอื่นผมก็ไม่รู้แค่ผมอยากมาลองอัพตัวดูเผื่อว่าตัวผมจะเอาตัวใหม่มาลงบ้างไง ยังไม่ใกล้ถึงหรอก เอา ID นี้เป็นเอาไว้เป็นหนูทดลอง ครับวันนี้ก็ประมาณนี้นะครับสวัสดีครับถ้าใครอยากถามอะไรก็ ทักมาถามผมได้เลยนะครับหรือจะโพสต์ไว้ในช่องผมก็ได้นะครับเดี๋ยวผมไปตอบครับสวัสดีครับ